สอนวิธีซื้อหวยออนไลน์นะ ผ่านแอปเป๋าตัง 80 บาทนะ ถูกไปเลย ถูกแล้วได้รับรางวัลไปเลยนะครับ โอนเข้าบัญชีเลยอันดับแรกเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วครับ แล้วก็เข้าไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาลตรงนี้นะครับ มันจะมีว่า GLO นะครับ แล้วก็ยินยอมไป แล้วก็นี่เราก็หาเบอร์ได้เลยนะ เหมือนเราพิมพ์อะไรก็ไปก็ได้เลขอะไรก็ได้นะ แล้วก็จะเจอเบอร์ที่เราหานะ มีตอนนี้มีประมาณ 5 ล้านใบนะครับ ก็คือ 56 มันก็จะขึ้นมาเลย แล้วเลือกอันไหนเราก็กดเลือกเลยนะครับ เราเลือกเสร็จเนี่ยมันจะไปให้จ่ายตังค์ที่ G Wallet ทุกคนเนี่ยก็น่าจะจ่าย G Wallet เป็นอยู่แล้วนะแล้วก็ซื้อได้ง่ายมากเลยครับ ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับคนที่ชอบหวยนะเพราะเราต้องไปซื้อแพงๆที่แบบ120 105อะไรไม่ต้องไปแล้วนะครับ ที่นี่มีขายแล้วนะครับ ใครซื้อก่อนก็ได้ก่อนนะครับ นี่มันเลข99999เนี่ยก็เลือก เลือกแล้วเสร็จก็เราไปจ่ายตังค์นะมันจะมีให้เราผูกกับ G Wallet นะใครไม่เป็นก็ ไปทำมาเองได้นะ เพราะว่าใน G Wallet เนี่ยมันก็ง่ายนะครับ แล้วก็เติมตังค์ผ่านกรุงไทยหรือว่าของแอปอื่นก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนเลขบางเลขเนี่ยมันก็สามารถพิมพ์ได้หมดแล้วนะไม่ใช่ว่าเลข 2 ตัวนะมันเลข 6 ตัวเราก็หาได้ถ้ามันมีนะนี่เรา2ใบเนี่ยจะมีคำว่า G Wallet เห็นไหม ตอนนี้เรามีอยู่ 9 บาท เราก็ต้องเติมอีก 200 นะ เพื่อจะได้ซื้อในราคา180 180 นะ160สิใช่ใช่160นี่ก็ มันก็มีแบบร้านค้าด้วยนะ แบบร้านค้าอารมณ์เหมือนแอป อีกค่ายหนึ่งเลยที่มีตัวแทนมีร้านค้าที่ขายเองนะคือร้านค้าก็จะเป็นโปรโมทล็อกเลขของเขาไว้เขาได้เขาขายได้แล้วก็เขาได้กำไรไปร้านค้าที่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวนะว่าจะโดนหลอกเพราะว่าเป็นแอปของรัฐบาลโดยตรงนะมีปัญหาอะไรก็คือ contact กับรัฐบาลเลยนะครับ ก็คือถูกแล้วก็จะโอนเข้าเงินในบัญชีเลยนะครับ อันนี้ถือว่าใหม่มากนะประกาศยังไม่ถึง1อาทิตย์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับยุคนี้นะครับสวัสดีครับ